สอง โปรไฟล์ นัท LYKN ธนัท ด่านเจษฎา
สร้างความน่าเชื่อถือให้กับองค์กรหรือธุรกิจของคุณด้วยบริการ Extra Post บนเว็บไซต์ พี อาร์ วาไรตี้ ดอท เน็ต ค่าบริการเพียง สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อโพสต์ ให้คุณเลือกหมวดข่าวได้ตรงใจ เพิ่มภาพข่าวได้มากขึ้น แก้ไขเนื้อหาข่าวได้ทันที เก็บไฟล์ข่าวได้ หนึ่ง ปี แชร์ลง เฟซบุ๊คเพจ PRvariety ที่มีผู้ติดตามมากกว่า เจ็ดหมื่น คนฟรี สนใจสมัครบริการ Extra Post at Line ไอ ดี at van เก้าหนึ่งเก้าสี่ เจ หรือโทร ศูนย์หกสาม สองหกเก้า เก้าสี่ห้าหก
ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์และคนละหนึ่ง Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
นัท LYKN หนุ่มน้อยมากเสน่ห์น่าเอ็นดู แม้ในระหว่างการแข่งขันจะผิดหวังบ้างแต่น้องยังคงทุ่มเท เพื่อให้ได้ยืนอยู่ในจุดที่ตนเองฝันไว้ และเพื่อเป้าหมายในอนาคต น้องจึงเต็มที่ทุกการแสดง และด้วยเอกลักษณ์ความสามารถของน้องทำให้เราได้ติดตามน้องในบทบาทศิลปินเต็มตัวแล้วในนามวง LYKN น้องนัทเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เป็นผู้เข้าแข่งขันจากรายการ Project Alpha ปัจจุบันกำลังศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย หลักสูตรนานาชาติสาขาวิศวกรรมนาโน มีการเต้นเป็นเอกลักษณ์ และลูกเล่นความออดอ้อน ที่ต้อนแฟนเพลงจนตกหลุมความน่ารักของน้อง แถมยังมีบางมุมที่ใบหน้าละม้ายคล้ายดาราดัง อย่างบิวกิ้นอีกด้วย หากใครอยากไปส่องความน่ารักสดใสเพิ่มเติม ก็สามารถค้นหาตาม ไอ จี ที่หน้าจอได้เลยค่ะ และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง วี ที Headset